สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูไนท์ไลน์ วันนี้นะคะเนเน่มีรถเข้าใหม่พาลูกค้าที่รักนะคะมาดูกันอีกแล้วนะ วันนี้เนเน่อยู่ข้างคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max นะจ๊ะ Isuzu D-Max คันนี้บอกเลยว่าสีเทาสวยมาก รถเข้าใหม่รถเดิมรถบ้านนะคะ ลูกค้าเนี่ยเบื่อแล้วนะคะ อยากได้รถรุ่นอื่นนะคะ อยากได้เป็นรถครอบครัว อยากได้รถที่มันคันใหญ่ขึ้น เบื่อแล้วขับแคบนะคะ ก็เลยมาขายให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสนะคะนำคันนี้มาให้ลูกค้าที่กำลังมองหา Isuzu D-Max Cab ที่เป็นรถมือหนึ่งมือเดียวนะคะ นี่เลย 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 คันนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีเทานะคะ ชูโลโก้ Isuzu แบบนี้ ป้ายนะ ป้ายทะเบียนนะ สวยมากเลยนะ เออ นะคะ ใครอยากได้นะ ต้องจัด ต้องจัดนะ หกพันหนึ่ง นะ กทมนะ แล้วดู โอ้โห ลูกค้าไม่เอาบอกนะ เดี๋ยวถอด เดี๋ยวถอดไปใส่ของเซลล์ เออ หยอกหยอกนะคะ เดี๋ยวให้ไปเลย ให้ไปเลยแบบนี้เลยนะคะ คันนี้สวยมาก Isuzu D-Max นะจ๊ะ Isuzu D-Max คันนี้สวยมากนะ ได้เป็นสีบอลเทา ใครที่แบบไม่ถูกกับสีดำ ไม่ถูกกับสีขาว ไม่ถูกกับสีทึบ สีอ่อนเกินไปนะคะ คันนี้ได้เลยเข้าได้กับทุกคน ยางเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ เพราะน้องเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้น เปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นนี้ไม่ได้เสียตังค์นะ อย่าเพิ่งกังวลว่าเฮ้ย มันจะเปลี่ยนให้ มันจะต้องคิดตังค์ไม่เพิ่มแน่เลย ไม่นะจ๊ะ ฟรีจ้ะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้น ฟรี แค่นั้นไม่พอนะคะ นี่ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน ฟรี นี่ ฟรีหมดเลยนะ บอกเลยว่าถ้าไม่รักกันจริงนี่ไม่ให้ขนาดนี้นะ ไม่รักกันจริงไม่ให้ขนาดนี้นะคะ และให้ดูด้านในอุ้ย รถเดิมๆจริงๆ ลูกค้าใช้งานมาจริงๆนะจ๊ะ คันนี้เดี๋ยวเนเน่ล้างให้ และถ้าอยากรู้ว่าคันนี้ล้างเก็บงานกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เพราะว่าอะไร ต้องดูดฝุ่นทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อกันนิดนึง ช่วงนี้โควิดนะคะ ต้องทำความสะอาดกันนิดนึงนะจ๊ะ เม็ดโอ๊กเม็ดอาร์นะคะ ก็โอ้โหแน่น แน่นเลย คันนี้แน่นเลย นี่ สวยๆเลย แต่มันต้องล้างนะคะ ต้องล้างทำความสะอาดนะ มันเป็นคราบนะคะ การใช้งาน ลูกค้าเก่านี่ล้างบ้างปะเนี่ย แอบแซว แอบแซวนะจ๊ะ เดี๋ยวคันนี้ล้างให้อย่างดีเลย เดี๋ยวจะพาไปดูที่จุดล้างด้วยว่าเวลาเขาล้างรถเนี่ยเขาล้างกันยังไงบ้าง เบาะเบอร์เนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าถอดออกมาซักเลย ถอดออกมาเลยนะ ซักเรียงอันเลยนะคะ รถเรานะบอกเลยว่าซื้อมาเดิมๆ สวยแบบนี้ สภาพนางฟ้าแบบนี้ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ทำความสะอาด ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันฟรี เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้น ฟรี ขึ้นขายเลย นี่ ใครอยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคารายละเอียดรถเน่ๆขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้ว รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะ ก่อนคันนี้จะไปก่อนใครอยากได้รีบนะจ๊ะ รีบโทรเข้ามานะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ในการรีวิวรถคันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนึกถึงเนเน่เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองสวยๆแบบนี้ บ๊ายบายจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ